สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะอันก็จะพาทุกคนมาทำเค้กตัวนี้เลย ซึ่งเป็นเค้กลูกส้มแต่เป็นเครปเค้กนะคะ แล้วที่สำคัญคือไม่ใช้เตาอบเลยนะ
ว้าว
ดีมากๆเลย
ค่ะ
ตอนนี้นะคะอันก็จะพาทุกคนมาทำเค้กตัวนี้นะคะ ซึ่งอยากจะบอกว่า น่ากินมา
อ๋อ
ก เป็นเครปเค้กนะคะ แล้วไม่ใช้เตาอบ หลายคนกังวลว่าอยากทำเค้กจังเลย อยากเริ่มต้นทำเค้กจังเลย แต่จะทำยังไง ไม่มีโอกาสได้ซื้อเตาอบสักที อันก็เลยจะพาทุกคนมาทำเค้กตัวนี้ซึ่งไม่ใช้เตาอบ วิธีการทำวันนี้ง่ายมาก 1 ไม่ใช้เตาอบนะคะ ขั้นตอนที่ 1 เลยนะ เราจะ เทไข่ลงไป ซึ่งไข่ไก่ที่ครูอันใช้ จะเป็นไข่ไก่เบอร์1นะคะ คน
โหไข่สดมากๆเลยค่ะ
โอ้ไข่สดมากเลยพี่นิด คนคนคนไปแบบนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะใส่น้ำตาลลงไป คนส่วนผสม เอาง่ายๆพี่นิด
ค่ะ
ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลย ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยนะคะ
ค่ะ
เอาทุกอย่างเทรวมกัน คือ มีอะไรที่ในสูตรเทรวมกันเลย
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นไข่ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตาล ไม่ว่าจะเป็นนม ไม่ว่าจะเป็นวิปปิ้งครีม ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นวานิลา
อ่า
แล้วก็ผงฟูเนาะ
ค่ะ
ผงฟู แป้งเค้ก เห็นไหม แล้วก็เนยละลาย
ว้าว
พูดง่ายๆคือ
ค่ะ
นำทุกอย่างรวมกัน แล้วก็คนส่วนผสมแบบนี้เลย ทำได้ไหมคะ
โอ้โห
การทำเค้กในวันนี้ง่ายมากๆ พอเราได้แบบนี้นะคะ กรองพี่นิด
ใส่ใส่สี
เรา นี
โอ่้อันนี้เรากองนะคะ
เอาให้มันหมดนะทุกคนนะนี่เห็นไหมคะ
ดีใจค่ะ
พอเราได้แบบนี้นะคะหลังจากนั้นอันจะใส่สีผสมอาหารอันนี้สีอะไรเอ่ย
อันนี้สีเหลืองไข่แล้วก็สีส้มค่ะ
ผสม 2อย่างนะคะ
ใช่
เราจะผสม2สี สีเหลืองไข่นะคะเราจะใส่ประมาณ5หยดก่อนนะ
ค่ะ
แบบนี้ก่อนนะ แล้วก็สีส้มก็จะใส่ลงไป5หยดนะคะ นี่แล้วก็คน พอใจยัง พอใจสีหรือยังถ้าไม่พอใจก็ ใส่เพิ่มจนสีเราชอบนะคะ
ได้ค่ะ
เราจะใส่สีจนเราพอใจนะคะ
ค่ะ
อันไม่ได้กำหนดนะว่าเท่าไหร่ ให้เราอะค่ะดูเอานะคะว่าเอ๊ะเราควรจะใส่สีเท่าไหร่นะมันถึงจะสวยอีกนิดนึงนะพี่ตู่เนาะ
ค่ะ
เอาสีส้มมาค่ะ
โอเค นี
อ่ืม
เป็นสีส้มแล้วนะคะทุกคนพอเป็นสีส้มแบบนี้นะคะเราก็จะไปทอด
อ่า
ใส่กลิ่นก่อนนะคะเราขอใส่กลิ่นส้มก่อนนะนิดนึง
อ่า เพิ่มกลิ่นนะคะ นี่ค่ะ
ครึ่งฝานะคะ
จ้า
พอเราได้แบบนี้นะคะคือเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นเราควรจะพักไว้สักแป๊บหนึ่งก็ได้นะคะเพื่อที่จะให้แป้งมันนุ่มแต่อันไม่มีเวลาที่จะพักเลยอันขอทอดเลยนะกันนะคะก็เปิดเลย
ค่ะ ค่ะ
ไฟไม่ต้องแรงมากนะคะ เป็นกระทะเทฟลอนนะทุกคนนะ แล้วเราก็จะใช้มาการีนทาลงไป นี่ ทาลงไป ได้ไหมได้ไหม ทาลงไป แผ่นแรกอะ ยังไม่แน่ใจว่าจะได้หรือเปล่านะ เฮ้ยสีสวยมากเลยพี่นิด
ใช่สวยมากค่ะนี่
พอเราทอดเราก็จะเข้มขึ้นมา
ทุกคนค่ะสีเดี๋ยวนะ โอเคทา หลังจากนั้นนะคะเราก็จะใช้กระบวยอันนี้อันซื้อจากแมคโครนะคะไป1กระบวยแล้วกันเนาะ
ค่ะ
นี่ เดี๋ยว เทลงไป แล้วก็ วนเห็นไหม
โอ
วิธีการทอ้ดเป็นไหมคะ น่าจะทอดได้แหละพี่นิด วนนะคะเห็นไหม วนแบบนี้นะคะและหลังจากนั้นเราก็ตั้งไว้แป๊บเดียว มีคนถามแน่ๆว่าครูอันคะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าแป้งอ่ะมันสุกแล้วนี่ไง มันจะเป็นผุดๆมันจะเป็นผุดๆแบบนี้ค่ะ
อ่ะ พุดๆนะคะ
อันนี้คือได้แล้วนะหลังจากนั้นเราก็ใช้ ไม้หรืออันนะคะใช้เขาเรียกอะไรนะ
สปาตูล่า
สปาตูล่านะคะเราก็ดึงขึ้น เฮ้ยวันนี้ทำไมทำแผ่นแรกก็ได้เลยอะ
เจ๊กดไฟแรง
พอทอดเสร็จแล้วทำไงต่อ เราจะมาตีวิปปิ้งครีมวันนี้เราใช้วิปปิ้งครีมยี่ห้ออะไรคะพี่นิด
ไซโรสค่ะ
ชัยโรสนะคะซึ่งเครื่องตีไม่ใช่สิวิปปิ้งครีมชัยโรสเนี่ยเราจะไม่ต้องใส่น้ำตาล
ค่ะ
เพราะว่ามันจะอร่อยอยู่แล้วนะคะแต่ที่สำคัญคือวิปปิ้งครีมชัยรสเนี่ยมันจะอยู่นาน
อ่า
ไม่เขาเรียกว่าไม่ละลายเร็วนะคะ พอเราจะตีเราเทชัยรสลงไปเราใช้กี่กรัมคะ
200 กรัมค่ะ
เราจะใช้200 กรัมนะคะตัวนี้เราตีเท่าไหร่ก็ได้เพราะว่า
อ่า
เราไม่ได้กำหนดและเราก็ไม่ได้ใส่ น้ำตาลนะคะ
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเราก็จะใช้หัวตีตะกร้อนะคะเราก็เอาเครื่องลงไป ประมาณนี้นะคะ ได้แล้ว อะไรนะคะ ได้แล้ว
อ่า
แป๊บเดียวทุกคนอันนี้คือได้แล้วนะคะ
แป๊บเดียวค่ะ
นี่เลยค่ะทุกคนค่ะ
เนียนมากค่ะ
เนียนมาก นี่ วิธีการทำนะคะทุกคนไม่ยากเลย ไอเห็นตัวนี้ไหมที่เราทอดอะค่ะ
ค่ะ
เราจะทอดฝั่งเดียวเนาะ
ค่ะ
เราค่ะอันเนี้ยที่มันอยู่ใกล้กระทะใช่ไหม
ค่ะ
แล้วตัวนี้ค่ะที่มันอยู่ด้านหน้า
ค่ะ
เราจะเอาฝั่งนี้ขึ้นนะ แล้ววิธีการก็คือทำแบบนี้เลย
อ่า
เราก็ต้องหาถ้วยรองไว้แบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราก็ วางไว้
วางไว้แบบนี้นะคะ
นี่ ทำแบบเขาเรียกอะไรนะ ทำแบบลูกส้มอ่ะ
ลูกส้มนะคะ
แล้วหลังจากนั้นนะคะเราก็จะบีบก่อน วันนี้อันจะทำแบบลูกไม่ใหญ่มากนะ ถ้าลูกใหญ่เรากินไม่หมด <laughs> แล้วเราก็จะใส่ฟิลลิ่งส้มนะคะ ใส่ตรงกลางลงไปอุ้ยน่ากินนะพี่นิด
ใช่ค่ะนี่
เราก็บีบอีกครั้งหนึ่ง ทำได้ไหมทำได้ไหม หลังจากนั้นนะคะเราก็
มันเล็กไป
แบบนี้นะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย พี่ตู่ขอถ้วยหน่อย
เอาถ้วยเหรอคะ
ขออันเนี้ยขออันเนี้ย
เจ๊บีบเลยค่ะบีบให้ลูกมันกลม
คนเราก็ตื่นเต้นนะกลัวมันไม่สวย
มันกดให้มัน นั่นแหละค่ะ มือที่เราบีบ
นี่นะคะทุกคนค่ะ แล้วเราก็ใส่ลงไป เฮ้ย ได้อยู่ นี่นะคะ เราก็วางไว้ แล้วก็ใส่ ส้มไหม
มีใบส้มนะคะ
มีใบส้มด้วยนะ อันขอตัวไปก่อนนะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ